หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างทางไรอันกราเวนแบกห้องเครื่องดัชแมนกันก่อนเลย เมื่อทีมของเราทุ่มเงินถึง 40 ล้านยูโรไปเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะก่อนที่เจ้าตัวจะระเบิดฟอร์มจนเข้ามาอยู่ในหัวจิตหัวใจของแฟนบอลที่ลิเวอร์พูลได้อย่างรวดเร็ว ล่าสุดเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรและความตอนหนึ่งกราเวนแบกก็ได้ถูกสอบถามว่าใครคือนักเตะลิเวอร์พูลที่ถือว่าเป็นแข้งโปรดในดวงใจของเขาที่ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่าเขามีทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตห้องเครื่องกัปตันทีมระดับตำนานของทีมเราเป็นไอดอลที่เขาดูเอาเป็นแบบอย่าง ผมคงต้องตอบว่ามันคือสตีเฟนเจอราร์ดนะกราเวนแบกกล่าว อย่างไรก็ตามมันยังมีนักเตะอีกคนหนึ่งที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวด้วยหลังจากผมเคยลงเล่นร่วมกับเขามาแล้วที่บาเยิร์นมิวนิกนั่นก็คือทางซาดิโอมาเน่นั่นเอง ทว่าหากคุณไม่จำกัดเฉพาะนักเตะของทางลิเวอร์พูลแล้วล่ะก็มันก็ยังมีนักเตะอีกบางส่วนที่ผมรู้สึกชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอยู่ด้วยตอนสมัยที่ผมยังเป็นเด็กผมได้ดูนักเตะที่ยิ่งใหญ่มาแล้วมากมายหลายคนอาทิเช่นเลโอเนล เมสซี่และคริสเตียโน โรนัลโด จากนั้นเมื่อผมโตขึ้นมาอีกนิดหน่อยตอนที่ผมอายุได้ 17 หรือ 18 ปีผมก็มีโอกาสได้มาดูคลิปการเล่นของทางซีนาดีนซีดานในสมัยก่อนโน้น เขาถือเป็นนักเตะที่สุดยอดมากอย่างแท้จริงเลยนะผมได้เห็นการเล่นของเขาแล้วต้องรู้สึกทึ่งไปเลยดังนั้นหากให้ผมต้องเลือกนักเตะในดวงใจขึ้นมาสักคนผมก็ขอเลือกเป็นทางซีนาดีนซีดานก็แล้วกัน ไหนๆก็เปิดใจหนึ่งในนักเตะของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูบทสัมภาษณ์ของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อเขาถูกโยกมายืนในแผงมิดฟิลด์ระหว่างเกมอยู่บ่อยครั้งและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเสียด้วยในการเล่นแบบไฮบริดตามแผนที่ทางเยอร์เก้นคล็อปได้วางเอาไว้ ล่าสุดตัวของอาร์โนเองก็ออกมายอมรับว่าเขาแอบเก็บเกี่ยววิธีการเล่นจาก4มิดฟิลด์ชื่อดังแบบคนละเล็กคนละน้อยและมาปรับเปลี่ยนเป็นวิธีการเล่นตามแบบฉบับของตัวเขาเอง ผมรู้สึกมาเสมอเลยนะว่ารูปแบบการเล่นของผมมีความแตกต่างกับคนอื่นๆทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่ผมคิดแล้วมันก็สิ่งที่เป็นอยู่ด้วยอาโนให้สัมภาษณ์กับทาง Channel 4 ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่คุณจะหาใครสักคนที่มีรูปแบบหรือวิธีการเล่นที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับผมเพราะผมมีรูปแบบการเล่นตามแบบฉบับของผมเอง แต่ความจริงก็คือผมมีการเก็บเกี่ยวเอาวิธีการเล่นของคนนั้นคนนี้หลายๆคนมารวมกันก่อนจะมาปรับเป็นวิธีการเล่นของผมเองเควินเดอบรอยคือคนที่ผมดูเขามากที่สุดเลยนะเจมส์แมดดิสันเองก็สุดยอดมากในเรื่องของการรับบอลและต้องเล่นในพื้นที่แคบๆแม้แต่ทางจูดเบลลิงแฮมและเดคันไรซ์ผมก็มีการแชร์วิธีการเล่นกับพวกเขาตอนที่เราอยู่ในสนามซ้อมด้วยกันระหว่างอยู่ในแคมป์ทีมชาติอังกฤษมันถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผม นั่นทำให้ผมสามารถใช้ช่วงเวลาเหล่านั้นในการมองดูว่าพวกเขาเหล่านี้เล่นกันแบบไหนและอย่างไรจากนั้นก็เรียนรู้สิ่งต่างๆจากวิธีการเล่นของพวกเขาและหยิบเอาเรื่องดีๆขึ้นมาใช้ หากผมมีข้อสงสัยอะไรผมก็จะสอบถามพวกเขาผมไม่เคยอายในเรื่องเหล่านั้นเลยแม้ว่าบางคนจะอายุน้อยกว่าผมก็ตามทีเพราะหากมันทำให้ผมจะเป็นนักเตะที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ผมก็พร้อมที่จะทำเพราะท้ายที่สุดคนที่ได้ประโยชน์ก็คือตัวของผมเอง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เป็นไปอย่างเข้มข้นสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ เมื่อทีมของเยอร์เก้นคล็อปเก็บไป 17 คะแนนจากการออกสตาร์ท 8 เกมแรกรั้งอยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางและมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างทางไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์และปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่เพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้น ขณะเดียวกันเราก็จี้ติดแชมป์เก่าอย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รั้งอยู่ในอันดับที่ 3 ของตารางเพียงแค่แต้มเดียวเรียกได้ว่าเป็นการเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์กันขึ้นมาเลยซึ่งโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของลิเวอร์พูลก็คือการลงเล่นในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์พบกับทางเอเวอร์ตันในช่วงหลังพักเบรกทีมชาติ หากเราสามารถคว้าชัยชนะในการแข่งขันเกมนัดดังกล่าวได้มันก็จะทำให้ลิเวอร์พูลขยับแซงหน้าอีก3สโมสรขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางเป็นการชั่วคราวอีกด้วย นั่นทำให้ทางแกรี่แม็กอาลิสเตอร์อดีตดาวเตะของทีมเราออกมายอมรับเลยว่าจากสถานการณ์ต่างๆและพัฒนาการที่เห็นได้อย่างชัดเจนของทีมจึงทำให้ทางหงส์แดงเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง ใช่เลยลิเวอร์พูลถือเป็นทีมลุ้นแชมป์เลยนะแม็กอลิสเตอร์กล่าว ในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ของทุกๆปีสโมสรอย่างลิเวอร์พูลก็มีการตั้งเป้าถึงการคว้าแชมป์อยู่แล้ว ความจริงก็คือไม่ใช่แค่กับสโมสรเท่านั้นที่มีความคิดเช่นนั้นแม้แต่บรรดาแฟนบอลทั้งหลายก็รู้สึกไปในทิศทางเดียวกันด้วยนั่นถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับสโมสรอย่างทางลิเวอร์พูลเลยนะ ความคาดหวังของแฟนบอลไม่เคยจางหายไปไหนแต่มันก็นำมาซึ่งความกดดันในการลงสนามแต่ละเกมด้วยผมคิดว่าการคว้าแชมป์ลีกจะเป็นเครื่องชี้วัดที่แท้จริงสำหรับทีมอย่างทางลิเวอร์พูล มาฟังความคิดเห็นจากอดีตนักเตะเก่าของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของทางคลินตันมอริสันอดีตดาวเตะจอมพเนจรที่ในตอนนี้ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูและเขาก็ได้ชี้ชัดเลยว่าเหตุใดที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลจำเป็นจะต้องหวาดกลัวลิเวอร์พูลสำหรับการแข่งขันแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลคือทีมลุ้นแชมป์นะนั่นคือสิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลแล้วมอริสันกล่าว สิ่งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลมีอยู่ในทีมของพวกเขาเสมอมาก็คือการยิงประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำพวกเขาอาจจะไม่ได้นักเตะที่ต้องการทั้งหมดในแผงมิดฟิลด์มาร่วมทัพแต่ในรายของโดมินิกโซบอสไลถือเป็นการเซ็นสัญญาที่สุดยอดมากของพวกเขาเขามีแต่จะพัฒนาขึ้นและเก่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ผมได้ดูเกมที่พวกเขาลงสนามเจอกับไบรตันมาด้วยในตอนที่พวกเขาขึ้นนำอยู่2-1 หากไรอันกราเวนแบร์สามารถทำประตูนั้นเข้าไปได้เกมจะพลิกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะ แน่นอนว่าการต้องบุกไปเยือนทางไบรตันก็เป็นสนามที่เล่นด้วยยากอยู่แล้วและพวกเขาเองก็เป็นทีมที่ดีมากๆด้วยมันมีเพียงไม่กี่สโมสรระดับท็อปเท่านั้นที่จะสามารถบุกไปเยือนที่นั่นแล้วได้แต้มกลับออกมา มันชัดเจนว่าลิเวอร์พูลได้อยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์เพราะพวกเขามีนักเตะระดับท็อปมากมายอยู่ภายในทีมโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำผลงานให้คุณได้อยู่เสมอเขาเดินหน้าลุยและกำลังก้าวขึ้นไปอีกขั้นหลุยส์ ดิอาซเองก็กลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาแล้วเหมือนกันนอกจากนี้พวกเขาก็ยังมีทั้งดาร์วิน นูนเยส เดียโก โชตาและโคดี้กักโปในแนวรุกอีก คุณลองดูบรรดานักเตะทั้งหมดที่ผมได้กล่าวชื่อของพวกเขาเหล่านั้นขึ้นมาสิมันทำให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมลุ้นแชมป์อย่างไม่ต้องสงสัยนี่จะเป็นฤดูกาลที่น่าตื่นเต้นสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีก เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เพราะเมียจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราเพิ่มเติมสำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอังเดร ทรินดาเดมิดฟิลด์ที่มีดีกรีเป็นถึงนักเตะทีมชาติบราซิลจากทางสโมสรฟลูมิเนนเซ่หลังจากทีมของเรามีความพยายามจะเกี่ยวพาราสีเขาอย่างหนักย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะในช่วงเวลานั้นต้นสังกัดของเขาพยายามขัดขวางการย้ายทีมอย่างเต็มที่เพราะไม่ต้องการจะปล่อยตัวอังเดรออกมากลางซีซั่นหลังจากทางลีกบราซิลเองจะสิ้นสุดลงในเดือนธันวาคมนี้ ทว่าสถานการณ์ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงและฟลูมิเนนเซ่เองก็พร้อมที่จะให้ไฟเขียวในการย้ายทีมกับดาวเตะวัย 22 ปีแล้ว ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางทีมทอล์กสื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะผลักดันข้อตกลงในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเขาล่วงหน้าและหวังจะปิดดีลนี้ลงให้ได้ก่อนเดือนมกราคม เรื่องดังกล่าวได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวภายในสโมสรเองที่ได้ออกมาเปิดเผยกับทางทีมทอล์กเลยว่า ลิเวอร์พูลชื่นชอบในตัวของทางอังเดร ทินดาเดเป็นอย่างมากเลยนะแหล่งข่าวระบุ แม้ว่าพวกเขาจะมีการยกเครื่องแผงมิดฟิลด์ไปแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่มันก็ยังมีความรู้สึกว่ามันจำเป็นจะต้องจัดการบางอย่างในส่วนของโฮลดิ้งมิดฟิลด์และอังเดรก็คือเขาคนนั้นที่พวกเขาต้องการ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ